นี้นะคะครูมีอาชีพที่เขาเรียกว่าจับเสือมือเปล่านะคะมาแบ่งปันกันนะคะเพราะว่าเป็นอาชีพเสริมได้ด้วยนะคะหลายๆคนอาจจะทำงานประจำอยู่นะคะลองพิจารณาไปสักอาชีพหนึ่งนะคะว่าวันนี้มันสามารถสร้างรายได้ให้คุณได้นั่นเองนะคะบางครั้งอาชีพเสริมเหล่านี้นะคะอาจจะทำให้เป็นอาชีพหลักของคุณก็เป็นได้อาชีพแรกนะคะเป็นอาชีพที่เขาเรียกว่านะคะเขาเรียกว่าเป็นตัวแทนจำหน่ายนั่นเองนะคะช่วงนี้หลายคนคงเห็นนะคะเป็นตัวแทนจำหน่ายนะสินค้าต่างๆนะทำ dropship นะในโลกของออนไลน์นั่นเองนะคะซึ่งไม่ต้องมีต้นทุนเอาแค่เอารูปไปโพสต์นะคะขายและเดี๋ยวนี้ทันสมัยมากคือมีการจัดส่งให้ในนามของเรานะคะซึ่งเป็นอะไรที่ดีสุดๆเลยนะคะนั่นคืออาชีพแรกส่วนอาชีพที่2นะคะเป็นในเรื่องของนายหน้าอสังหานะคะก็เป็นอะไรที่อันนี้จับเสือมือเปล่าจริงๆนะเพียงแค่เรานะคะสามารถนะคะทำให้ผู้ซื้อผู้ขายนั้นเขามาเจอกันนะคะในสิ่งที่สมมุติว่านะคะเขาต้องการทรัพย์นะแล้วเราเนี่ยมีทรัพย์อยู่ในมือนะแล้วทำให้ผู้ซื้อผู้ขายมาเจอกัน และเมื่อเขาเรียกว่ามีการตกลงนะซื้อขายกันทำสัญญากัน สิ่งที่ได้รับนั่นคือเป็นค่าคอมมิชชั่นนั่นเองนะคะก็สามารถทำได้นะคะเพราะเดี๋ยวนี้ แค่ศึกษาข้อมูลเรียนรู้นะในโลกของอินเทอร์เน็ตนั้นข้อมูลเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะคุณก็สามารถทำได้และอันที่3เป็นในเรื่องของนายหน้านะคะขายรถยนต์นั่นเองเดี๋ยวนี้นะคะรถยนต์นะจะมือ1มือ2เนี่ยขายดีหนักมากนะคะเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่คุณควรที่จะนะลองศึกษาเรียนรู้ดูค่ะเพราะมันจะทำให้บางครั้งเนี่ยก็มีช่องทางสร้างเงินนะคะเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งกระเป๋านั่นเองนะคะและอาชีพที่4นะเขาเรียกว่าเป็นนักเล่นอสังหานักเล่นอสังหาในวันนี้เนี่ยบางคนก็อาจจะมีนะอสังหาอยู่ในมือแล้วก็แค่ซ่อมแซมนะคะเพื่อที่จะทำให้นะสวยนะดีงามหรือว่าตกแต่งแล้วสวยมากขึ้นนะสามารถที่จะนำมาปล่อยเช่าหรือว่าบางครั้งอาจจะขายได้ด้วยนะคะถ้าใครที่มีทรัพย์อยู่ในมือแล้วนะคะก็ลองดูนะคะอาชีพนี้เป็นนักเล่นอสังหาและอาชีพที่5นะคะเป็นในเรื่องของเขาเรียกว่าใครอยากเป็นอินฟลูเอนเซอร์บ้างนะคะก็คือนะคะหลายคนนะอาจจะเห็นเนาะ หลายคนอาจจะทำ YouTube นะคะเห็นไหมคะอาจจะแบ่งปันนะ YouTube ทำอาหารทำอะไรหลายๆอย่างนะคะเป็นในเรื่องของเชิงความรู้หรืออะไรก็แล้วแต่เขาเรียกว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะคะก็เอาสิ่งที่ตัวเองนั้นมีความรู้นะออกมาเผยแพร่ออกมาแบ่งปันให้ผู้คนนั่นเองนะคะก็จะทำให้เกิดรายได้นะคะโอเคไหมคะนั่นคือนะคะทั้งหมดนะมี5อาชีพนะที่สามารถทำให้คุณนั้นเขาเรียกว่าสามารถสร้างรายได้เพิ่มนะเป็นอาชีพเสริมได้เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งช่องทางครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่านะคะคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อใครหลายคนนะเพราะช่วงนี้หลายๆคนนะจะสิ้นปีแล้วก็อยากจะเปลี่ยนงานกันหรือว่าอยากจะมีอาชีพเสริมเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งอาชีพนี่เลยค่ะ5อาชีพนี้ที่ครูแบ่งปันทุกคนสามารถลองเรียนรู้ดูนะคะสามารถทำได้เพราะมันแทบจะไม่มีต้นทุนเลยนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะ